ค่ะมาดูในเรื่องของการเฝ้าระวังน้องๆเยาวชนนะคะในการห่างไกลจากอบายมุขต่างๆนะคะรวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญมากนะคะการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาต่างๆนะคะอีกหนึ่งบรรยากาศที่จังหวัดพังงานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะก็ได้มีการเปิดกิจกรรมนะคะเปิดปฏิบัติการผู้ว่ารักพิทักษ์เยาวชนป้องปรามบุหรี่ไฟฟ้าและสิ่งผิดกฎหมายในสถานศึกษา นายบัญชาธนูอินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและคณะนำชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดพังงาเปิดปฏิบัติการผู้ว่ารักพิทักษ์เยาวชนโดยบูรณาการร่วมกับชุดปฏิบัติพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอทับปุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทับปุดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอทับปุดและคณะครูอาจารย์ในพื้นที่อำเภอทับปุดค่ะเข้าดำเนินการป้องปรามบุหรี่ไฟฟ้าและสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมทั้งให้ความรู้แก่เด็กๆเยาวชนค่ะไม่ว่าจะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่สามไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาค่ะถึงโทษและก็พิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดในสถานศึกษารวมห้าแห่งในอำเภอทับปุดโดยสามารถที่จะตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าได้จำนวนเจ็ดเครื่องหัวน้ำยาบุหรี่ห้าหัวมีมีดด้วยนะคะแล้วก็มีของมีคมที่อาจจะเป็นอันตรายรวมสามชิ้นค่ะจากงานวิจัยนะคะก็พบว่าบุหรี่ไฟฟ้าค่ะมีปริมาณสารนิโคตินสูงเทียบเท่าบุหรี่ธรรมดายี่สิบซองสิ่งที่น่าเป็นห่วงนั้นนะคะก็พบว่าเกินกว่าครึ่งของผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าในไทยนะคะเป็นเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีจึงกลายเป็นปัญหาสังคมแล้วก็ปัญหาสาธารณสุขที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจังค่ะก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลบุตรหลานไม่ให้ใช้หรือว่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายต่างๆค่ะ